ลองดู
สวัสดีค่ะจีน่านะคะทีมงานพี่อิ๋วค่ะ
โดยเฉพาะของข้างนะครับเพราะว่ากุญแจแพง
วันนี้จะพามาชมบรรยากาศงานสอบไท่เก็งหรือว่าไทเฉียนนะคะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นี่ครับเมื่อกี้บรรยายถึงว่ามอเตอร์ที่ทำทำอะไรบ้าง ก็ประเภทมอเตอร์จะเป็นของมอเตอร์ไซค์ต้องการชาร์จคอยจุดระเบิด
ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังฟังข้อพึงปฏิบัติในโรงงานหรือว่า
รีเลย์ ตัวควบคุมกระแสไฟ แต่พวกนี้ไม่ใช่
ล่ามกำลังอธิบายรายละเอียดโดยทั่วไปที่ทุกคนต้องรับรู้หรือว่าเข้าไปข้างในจะต้องมีวิธีปฏิบัติตัวยังไง
นี่ใช้เฉพาะ มอเตอร์ไซค์
หรือว่ามีการทำงานยังไงนะคะ
ถ้าใช้กับรถยนต์จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นตัวมอเตอร์ที่เราดึงยกเมื่อกี้ ไอ้นี่ก็เป็น ไอ้มอเตอร์พวกเครื่องอะไรนะตัวปัดน้ำฝนอะไรบ้างนี่ของมอเตอร์พวก บี เอ็ม สวัสดิการนะครับ มีโบนัสสิ้นปี ของขวัญตามเทศกาล ก็จะมีว่าเออ
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จีน
หมายเลขอีกครั้งหนึ่ง ล่น ล่นสองที่เบอร์สามกับเบอร์หกนะเธอมาแล้วล่นเบอร์สาม
อ่ะอย่าให้แถวขาดนะคะลุกเลยค่ะ
คนไหนที่ถ่ายรูปแล้วนะคะ ไปเข้าห้องน้ำได้แล้วก็พักทานน้ำด้านหน้าแล้วก็กลับมานั่งที่เดิมเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการงานสอบแล้วค่ะ
เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ
แกถ่ายวิดีโอต่อหน้านะเพื่อนมันก็ด่าอยู่ เก่ง เยอะขนาดที่กูจะปวดหัววันนี้
สวัสดีค่ะ ก็บรรยากาศวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับหนุ่มๆงานสอบอะไหล่รถยนต์ไท่เก็งนะคะ มีผู้เข้าสอบทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ท่านนะคะ อันนี้ก็คือชมหน้า ชมหน้าของทุกคนนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้รับชมกันก่อนนะคะ ก็จะมีคนที่ยังมาไม่ถึงประมาณน่าจะประมาณ ห้าคน หก คนนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการ เอ่อ สอบข้อเขียน แล้วก็คัดถั่ววิดพื้น แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้รับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นบรรยากาศงานสอบอะไหล่รถยนต์นะคะ มีทั้งหมด เจ็ดสิบ ท่านนะคะ ของเช้าวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน เป็นบรรยากาศงานสอบอะไหล่รถยนต์นะคะ ของเช้าวันที่ เก้า มีนาคมนะ เมื่อเช้านี้ก็พี่อิ๋วมาทำงานตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเพื่อวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนัก ก็จะเป็นชมหน้าผู้เข้าสอบ นะคะ ของโรงงานอะไหล่รถยนต์ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำ เอ่อ ทำข้อเขียนเสร็จแล้วก็จะเป็นการ คัดถั่วแล้วก็วิ่งกระสอบนะคะ เยอะมาก
คือเป็นเวลาทำงานปกติจันทร์ถึงศุกร์ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เอ่อนี่คือการทำงานของวันวันหยุดนะฮะหรือว่าเสาร์อาทิตย์ของเรา
อยู่ในขั้นตอนฟัง
ก็คือเราจะคำนวณตามนี้นะฮะ
อบรมกฎระเบียบโรงงานนะคะ
โอทีก็จะเป็นแบบนี้ คือสองชั่วโมงแรกสมมติว่าวันหยุดคุณทำงานแปดชั่วโมง
ตอนนี้พี่อิ๋วก็นั่ง
ชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สอง
สอบอยู่กับน้องจีน่าเอาเมิดเมิด
คุณจะได้อยู่สามสี่เท่าก็จะประมาณชั่วโมงละร้อยกว่าเหรียญ ชั่วโมงที่สามสี่ห้าหกเป็นต้นไปจะเป็นนี้